คนที่จิตใจมันหยาบมันกระด้างมันก็ไม่รู้สึกเป็นทุกข์มันก็ไม่สนใจ มันก็เลยไม่เข้าใจไอ้คำว่าความทุกข์ ที่เราจะไปสอนเขาว่ามันมาจากความยึดมั่นในเบญจขันธ์อย่างใดอย่างหนึ่งก็ยิ่งไม่เข้าใจ เพราะตัวความทุกข์มันก็ไม่เป็นที่เข้าใจเสียแล้วเหตุของความทุกข์ก็ไม่เข้าใจ ในบาลีบางแห่งมีคำของพระเถระ บางองค์ กล่าวไว้ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าได้กล่าวว่าเมื่อใดเห็นทุกข์เมื่อนั้นจะเห็นเหตุแห่งความทุกข์ เมื่อใดเห็นความดับแห่งทุกข์เมื่อนั้นจะเห็นหนทางแห่ง ความดับแห่งทุกข์นั้น อย่างนี้ก็มี มันเนื่องกันอยู่อย่างนี้เรื่องอย่างน้อยก็จะต้องเห็นความทุกข์ซึ่งเป็นจุดตั้งต้นเป็นปัญหาแรก ให้รู้จักความทุกข์กันเสียก่อน ก็จะมองเห็นเอง เหมือนว่าของ สองอย่างมันซ้อนกันอยู่ มันซ้อนกันอยู่ ถ้าเราเห็นอันหนึ่งก็ต้องเห็นอีกอันหนึ่งด้วยเพราะมันอยู่ติดกันหรือมันซ้อนกันอยู่ ถ้ามันซ้อนกันถึงสี่ชั้นเราก็เห็นได้ทีเดียวทั้งสี่ชั้น เดี๋ยวนี้มันไม่มีการตั้งต้นเห็น ลงไปที่ สิ่งนั้นหรือกลุ่มนั้น มันก็เลยไม่เห็นอะไร เอาเป็นว่าเราได้รับคำสั่งสอน หรือรับพระพุทธศาสนา มาแล้ว ตั้งแต่หลายชั่วบรรพบุรุษ มันก็ควรจะเข้าใจ สิ่งที่เรียกว่าความทุกข์ ในระดับที่เป็นปัญหา หรือว่ารวมอยู่ในเรื่องของพระธรรม ตามความรู้สึก ของคนทั่วๆไป รู้สึกแต่หยาบๆแล้วก็พยายาม เข้าใจ หรือมองเห็นให้ละเอียดละเอียด ยิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่นว่านอนไม่หลับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุอะไร มันก็ได้แต่โกรธตัวเองอยู่นั่นแหละ ไอ้นอนไม่หลับมันก็เป็นทุกข์อยู่แล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุอะไรจึงนอนไม่หลับ อย่างนี้มันก็ไม่แก้ไขได้ ก็ควรจะรู้ว่าเหตุอะไรมันทำให้นอนไม่หลับก็จะได้แก้ไขสิ่งนั่นเสีย เราจะดูว่าไอ้ความทุกข์นี่ ตามที่เราได้รับคำสั่งสอนในพระพุทธศาสนานั้น มันก็ว่าความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ สรุป ตอนสุดท้ายว่า ความปรารถนาไม่ได้ตามที่ปรารถนาเป็นความทุกข์ และว่า ปัญจุปาทานขันธ์ คือขันธ์ทั้งห้าที่ยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตนนั่นเป็นความทุกข์ ไอ้ที่ว่าขันธ์ ทั้งห้าที่ยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตนเป็นความทุกข์นั้นมันยังละเอียดเกินไปเดี๋ยวนี้เข้าใจไม่ได้ แล้วมันไปอยู่สุดท้ายด้วย มาดูข้างต้นกันซะก่อนว่าความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์นี่มันเป็นอย่างไร แล้วคนมันก็เกิดแก่ตายอยู่ตลอดเวลา ข้อนี้เป็นความลำบาก ยุ่งยากเกี่ยวกับภาษา คำว่าความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์นี่ มันเป็น สัมปรายิกโวหาร ไม่ได้ตรงตามตัวหนังสือทีเดียว มันต้องพูดให้ชัดให้เต็มมาเป็นสามัญญโวหารว่า ความเกิด ที่เขายึดถือว่าเป็นความเกิดของเรานั่นเป็นตัวทุกข์ ความแก่ที่เขายึดถือว่าเป็นความแก่ของเรา นั่นเป็นความทุกข์ ความตายที่เขายึดถือว่าเป็นความตายของเรานั่นเป็นความทุกข์ โสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาส ที่เขายึดถือว่ามันเป็นของเรามันเป็นแก่เรานั่นมันจึงจะเป็นทุกข์ นี่ ดูให้ดีก็พอจะเข้าใจได้ เพราะมันขึ้นอยู่กับความยึดถือว่าเป็นของเรา เพราะว่าความเกิดของคนอื่น มันไม่มาเป็นความทุกข์แก่เราความแก่ความตายของคนอื่นไม่ได้เป็นความทุกข์แก่เรา เพราะว่าเราไม่ได้ไปยึดถือ แต่ถ้าเราไปยึดถือมันก็เป็นความทุกข์เหมือนกัน เช่นความเกิดความแก่ความตาย ของบุตรภรรยาสามีของเรา เราก็พลอยไปยึดถือ ว่ามันเนื่องกับเราเกี่ยวกับเราเป็นของเราด้วยเราก็เป็นทุกข์ได้เหมือนกัน นั้นมันสำคัญอยู่ที่ว่าไปยึดถือว่าเป็นตัวเราหรือว่าเป็นของเรา ต่างหากมันจึงจะมีความทุกข์ เช่นว่าเราเป็นผู้เกิดเราเป็นผู้แก่เราเป็นผู้ตายอย่างนี้มันก็มีภาระเข้ามาแล้ว เรายึดถือเอาว่าเป็นของเราด้วยมันก็เป็นของหนักชนิดที่ทำอันตราย ที่เรียกว่ามันเป็นปัญหา มันก็มีความทุกข์ เรา มีปัญหา ในเรื่องการเกิดขึ้นมาเป็นคน มีภาระหน้าที่อย่างคน ก็มีความทุกข์ไปตามแบบ ของภาระ เรายึดถือว่าเรามีความแก่ และชรานี่มันก็สร้างปัญหา ทางร่างกายทางใจ ให้เป็นธรรมดา คนแก่ๆย่อมรู้ได้ดี เด็กๆหรือคนหนุ่มสาวยังรู้ไม่ค่อยได้ ต้องรอไว้ให้มันมีความแก่จริงๆ เสียก่อน แล้วความยึดถือมันก็เกิดเองหรือเกิดอยู่แล้วมันก็มี ปัญหายุ่งใจเพราะความแก่นี่ความแก่มันเป็นทุกข์ ถ้าคนมันโง่ไม่รู้จักยึดถืออะไร มันก็ไม่เป็นทุกข์เหมือนกัน ส่วนความตายนั่นมันมีทางที่จะยึดถือได้มากเพราะถูกสอนถูกอบรม โดยไม่รู้สึกตัว ให้มันกลัวตาย มันก็เป็นทุกข์ แล้วก็เห็นการตายเห็นลักษณะแห่งการตาย จน เห็นว่าเป็นของน่ากลัวมันก็เป็นทุกข์ มันก็เป็นทุกข์ก็เป็นทุกข์กันไปอย่างนั้นแหละ ไม่มองเห็นลึกว่ามันเป็นทุกข์เพราะเหตุอะไร คือไม่เห็นว่ามันเป็นทุกข์เพราะยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นความเกิดของเราความแก่ของเราความตายของเรา นี่สติปัญญามันไปไหนเสีย มนุษย์มันดีกว่าสัตว์เดรัจฉานจริงหรือไม่ มันก็จริงอะที่ว่ามนุษย์มันมีปัญญามากแต่มันเอาไปใช้อย่างอื่น ไม่เอามาใช้ที่ดูว่าเพราะความยึดถือจึงเกิดความทุกข์ มันจึงสู้แมวหรือสัตว์เดรัจฉานทั่วไปก็ไม่ได้ มันไม่รู้จักยึดถือมันก็ไม่เป็นทุกข์ สัตว์เดรัจฉานเช่นแมวเป็นต้นมันอยู่ข้างๆเราตลอดเวลาก็ดู มันยึดถือไม่เป็นมันก็ไม่เป็นทุกข์ ถ้ามันมากถึงกับว่ารู้สึกยึดถือได้มันก็เป็นทุกข์เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าจะไม่มีความทุกข์เสียเลย แต่ที่มันจะมีความทุกข์มากอย่างคนที่มีความยึดถือเก่งกว้างขวางเนี่ยมันไม่มี นี่สัตว์เดรัจฉาน ก็ไม่ต้องเป็นทุกข์มากเหมือนกับคน เพราะมันยึดถือไม่ค่อยจะเป็น เพราะมันพูดกันไม่ได้มันสอนกันไม่ได้ในการที่จะยึดถือ ไอ้มนุษย์นี่มันพูดกันได้มันสอนกันได้ ลูกเด็กๆคลอดมาจากท้องแม่ยังยึดถือไม่เป็น ไม่เท่าไรก็ยึดถือเป็นเพราะว่าการอบรมแวดล้อม ของคนเลี้ยงนะมันทำให้ยึดถือเป็น ยึดถือนั่นยึดถือนี่ ให้เขาเข้าใจว่าของเราของฉัน ตัวเราตัวฉัน นี่ก็มีอยู่เป็นหลัก ของสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เกิดความยึดถือหรือรู้สึกยึดถือ